สวัสดีครับ วันนี้จะมา นำเสนอการอนุบาลจิ้งหรีดฟักใหม่ครับ คือ ผมไม่ได้ถ่ายทำให้ตั้งแต่ตอนนี้เทนะครับเนาะ ผมก็เลยถ่ายทำให้ช่วงที่ให้อาหารแล้วครับ นี่แหละครับจิ้งหรีดฟักใหม่ช่วงวันสองวันแรกก็ประมาณนี้แหละครับ ให้อาหารตัวนี้ก็เป็นไข่นะครับเนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นไข่ แล้วก็ให้อาหารก็ประมาณนี้ครับ ให้อาหารอันนี้เป็นถาดน้ำครับนี่ ถาดน้ำ ถาดน้ำกี่ถาดก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เนื่องจากการถ่ายทำถ่ายคนเดียวครับ แสงก็อาจจะไม่พอมั่งอะไรมั่งก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ เนี่ยก็ลักษณะประมาณนี้ครับ ถาดอาหารหนึ่งถาดสองถาดสามถาดสี่ถาด ห้าหกเจ็ดแปดถาดอาหาร9ถาดครับ ให้เขากินให้สม่ำเสมอประมาณนี้แหละครับ และช่วง1-2วันเราก็ต้อง ละอองน้ำให้เขา ละอองน้ำให้ประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ เพราะว่าช่วง1-2 3 1 2 3วันแรกเนี่ย เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ เหมือนกับเด็กเด็กน้อยเกิดใหม่แล้วครับ เราต้องอาหารเสิร์ฟเขาน้ำต้องเสิร์ฟเขาประมาณนี้ครับ แต่ถ้าหลังจาก3วันถึง5วันไปแล้วนะคือเริ่มปลอดภัยแล้วครับ3วันถึง5วันก็เริ่มปลอดภัยเราก็เริ่ม ให้อาหารได้ปกติครับแต่ละเยอะอย่าให้เยอะให้นิดๆหน่อยๆพอแล้วครับเพราะเขากินไม่เยอะหรอกครับ เนี่ยก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ครับ นี่อากาศหนาวนะครับเนี่ย ไข่ก็ฟัก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมก็เลย อันนี้ก่อนครับละอองน้ำก็คือใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่แหละครับลักษณะของไอ้ หัวฉีดที่เราพ่นละอองน้ำนะครับ หัวฉีดธรรมดาก็อย่าพ่นนะครับเพราะมันต้องให้มีความละเอียดมากๆเลยครับเหมือนกับ ไอหมอกอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้ามันเรา พ่นเม็ดใหญ่เกินมันก็เขาก็จะกินไม่ทั่วถึงเนาะครับเพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาจะกินน้ำแบบ น้ำค้างอะครับ ครับเพราะเขาจะกินน้ำเหมือนน้ำค้างเป็นละอองน้ำครับเขากิน มือนึงนี่ตอนเช้าเนี่ยให้เขากินมือละเม็ด ละอองน้ำ1ละออง2ละอองเขาก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วครับ พยายามอย่าให้เยอะครับนี่ แม่บ้านเขาให้เยอะครับเนี่ยมันก็เลยอย่างเงี้ยเราให้นิดๆพอครับเพราะว่าเขากินไม่เยอะเท่าไหร่ครับช่วงเนี้ยครับนู่นเขาจะเริ่มกินเยอะช่วงประมาณสัก2 อาทิตย์ไปแล้วครับ ครับ เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องไปให้อาหารอะไรทั่วอะไรครับเราให้เฉพาะช่วงนี้ ตรงถาดอาหารนี่ก็พอครับในแผงไข่ไม่ต้องให้เลยครับเนี่ย แค่ละอองน้ำเช้าเย็นแค่นั้นแหละครับช่วงประมาณสัก6 โมง 6 โมงนี้ความชื้นสูงเขาก็จะขึ้นมากินอยู่เนาะ แมลงไอ้จิ้งหรีดเขาจะขึ้นมาเยอะเราก็พ่นครับ พอสังเกตดูว่าพอเราพ่นน้ำปุ๊บเขาจะขึ้นมารับเลยครับขึ้นมากินน้ำครับ เนี่ยประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวให้ ท่านผู้ชม คอมเมนต์มานะครับเนาะ ช่วงนี้เอาอนุบาลก่อนครับเนี่ย อนุบาลหลังจากมันเพิ่งฟักไข่ผมก็เพิ่งให้อาหารวันแรกเลยครับเนี่ย ให้อาหารวันแรกแล้วก็ให้น้ำให้อาหารผมก็ มาถ่ายทำครับ เนี่ยสังเกตดูตัวได้ครับตัวนี้เดี๋ยวเขาเพิ่งเกิดใหม่ นี่ครับนี่คือขุยมะพร้าวที่เราให้น้ำครับนี่แหละครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอ กำลังใจจากท่านผู้ชมครับช่วย กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับลุงดุง Channel ครับ